จอยจ๋าเอาค่อยๆรูปเจ้าเนี่ยเขาเขาเอาหนาเจ้ามาเขาเฮ็ดสวยๆนี่มา
ได้ค่ะ
มามามาดูนะพี่น้องจ๋าคอนนี้จำได้ไหมปีที่แล้ว
มันข้าตามล่าหาเห็ดเก็บค่ะค่ะ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเห็นอะไรไหมคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เบิ่งเบิ่งมาถ่ายรูปน้ำเห็ดกันเฮ้า
โพดพ่อจ้ะโพดพ่ออีหลีเนาะ
หนึ่งพี่พอดอันพี่พี่พี่จอยอันก้มมาก้มมาหนึ่งสองสามเดี๋ยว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 เอาเอาใหม่มันคือบ่อันนี้ขึ้นให้ข่อยก็เจ้า
ก้มค่ะ พวกเจ้าเบิ่งเห็ดไปก่อนเด้อจ้าเด้อ
นะจ้า
MADAM HED เพิ่นถ่ายรูปจ้ะ
ข่อยสิถ่ายรูป <laughs> โอ้ยจะแม่นฟินค่ะพี่น้องจ๋าเบิ่งเบิ่ง
โพดพ่อหัวบักแตงจ้า เห็นบ่คะ
โอ้ยเลิศเลอ perfect มึงมึงใส่ให้เบิ่งชัดๆเด้อในโทรศัพท์มีแต่รูปเห็ดเบิ่งเบิ่งเบิ่งว้า
เจอรูปใจค่ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า
จอยจ๋าเอาค่อยๆรูปเจ้าเนี่ยเขาเขาเอาหนาเจ้ามาเขาเห็ดสวยๆนี่มา
ได้ค่ะ
มามามาดูนะพี่น้องจ๋าคอนนี้จำได้ไหมปีที่แล้วมาดามกับมายิ้มหน้าบานใส่อยู่นี่กับแฟนปีนี้พาพี่จอยมายิ้มหน้าบานใส่
เมื่อนี้ เมื่อนี้พาจอยมายิ้มหน้าบ้าน
นี่ปุ้ยเลิศเลอ perfect ค่ะพี่น้อง
หอมเห็ดหอมเห็ดจ้ะ
โอ้ย จอยเอ้ย
ปวดโพ่อีหลีเด้อ
โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่ละไมจ๋าอืมพี่พรเอ้ยมาเด้อมาเด้อ
พี่ละไม
เอ้ยอันอีบึงมาเด้อพี่กันมาเด้อ
จะเห็นบ่นี่ เออสุกคนละจ้ะ
นี่
เอฟ ซีสุกคนละจ้ะเด้อ
มาเด้อเอฟซีสุคน
พุ่นน่ะมาเก็บเอา
นี่ขอนเดียวกับลุ่มกันได้สองคนนะคะ
เบิ่งแน่นี่ฟีนคักได้นี่เบิ่งแน่นี่ฟีนโพดฟีนโพ
มวนคักนี่จ้ะ
สะอ่อนซ่อนเห็ด
นั่นมือนั้น มือนั้นผ่านมาเห็นกำลังซ้ำนี่กำลังจิ๊บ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 
อืม
นี่นี่
งามคักจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
แล้วได้ฝนเบิ่งทีละ
หมดแล้ว
ซาบลาบอยู่พี่น้องเอ้ย อืมลูกค้ำกันอยู่สองคน เอาเก็บเก็บ
โอ้
เฮ้ยโอ้นั่น
โอ้ยตะกาของ
ตะกร้า
ว่าในเก็บง่ายแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
บ่เก็บง่ายบ่ <laughs> ตื่นเต้นอยู่ก่อนบ่
ตื่นเต้นก่อนจ้ะ
นี่อีก
โอ้ยปวดอีหลีมาจ้ะมามามา
นี่ เก็บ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 
โอ้เก็บเก็บ
พ่อแม่พี่น้องสิว่าขั้นแขวเก็บเนี่ยเถอะจีสิเก็บกับว่าเก็บอ่ะ
เบ้าดูอยู่หันละ
เก็บใส่กระตาเดียวกันนี่แหละเก็บใส่กระตาเดียวกันนี่แหละ
เบ้าดูอยู่หันละจ้ากะสะอ่อนเฮ็ดเนาะจอยกับบ้านนั่นจอยก็ได้เก็บอยู่แต่ว่าจอยกะสะอ่อนอยู่สะอ่อนคือเก่าน่ะ
ถามอีหลีเคยพอแบบนี้บ่
บ่ค่ะ มีทำบ่มีแต่ MADAM HED นะจ้าเด้อเพิ่นเห็นมันพามาพอแบบนี้อันอันที่จริงแต่ตัวตนเจ้าของบ่เคยไปพอจังซี่จักเที่ยดอก นี่ล่ะก็ MADAM HED นี่ล่ะจ้าน้องแพทคนสวยตรงนั้นอุ้ยตุปุติปีอยู่
โผดโผเนาะ
งามคักงามแน่จ้ะ โพดแล้ว
ว้ายจอยเอ้ย
อือพุ่นน่ะ
โผดนะผู้ลังคนเป็นฟิน
หน้าผ่านจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
เอาเอากึ่งเอากึ่งเอา
กึ่งเตะ
กึ่งจะกึ่งหรือจะเอามีดหั่น
เอามีดเอามีดเอามีดลงเอามีดเสะเบิ่งกันจ้ะ
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเอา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 กระตาห้องให้เด้อ
เบิ่งเอาตะกร้าตะตะกร้า
เออได้บ่ ทายเห็นบ่ เห็นบ่
เห็นจ้ะเห็นเห็น
โอเคเอาเอาเอา
อู้แล้ว
พูดแล้ว
อุ้ย
เว้ย หลานชายเจ้าก็สิว่าเออแม่จอยได้เก็บเพิ่นน้องบอลน่ะพี่น้องอันเห็นเห็ดหนูแม่อันขึ้นหอยแม่จอยเนาะนะเดี๋ยวให้แม่จอยมาเก็บน้ำเพิ่นวะ
อืมพุ่นน่ะ
ดูนะโอ้ยเราถือเราแข็งพี่จอยเบิ่ง
โอ้ย เพิ่นถึงน้ำเพิ่นถึงน้ำแข็งใจเห็นบ่เนี่ย
พี่น้อง เป็นน้ำแข็งเนาะ
น้ำแข็งลงจ้ะเมื่อคืนมันอากาศเย็น
มันอากาศเย็นคักเนาะนี่
โอ้ยงามคักงามคักงามคัก
โอ้ยเป็นหุ่มเป็นโงนอยู่
ปูตีปีด
บาด
มาเบิ่งข่อย โอ้ยจะหอมเพื่อพ่อแม่พี่น้องจะจะหอมเห็ด
หอมเพื่อเด้อหอมเพื่อหอมเพื่อให้จอยหอมเพื่อจ้ะ
อืม คักหลายแห้งสะอ่อนแห้ง
ค่ะค่ะค่ะ
จนมันน้ำแข็งจับกระซาง
เนาะโอ้ยกะสั่ง
พุ่นน่ะอุ้ยปวดแล้ว
อ่อนดีเนาะอัน
งามคักงามแน่
เล่นเนี่ยเสื้อละไป
เสื้อแล้วเล่นเน่น่ะ
เสื้อละไปเพิ่นย่านมื้อนั้นอันแพทย์ให้พ่อใหญ่จอนกินดิบๆแพทแฟนพี่จอยเธออย่าไปให้หมู่ฉันกินเพิ่นย่านเพิ่นย่านหมู่เพิ่นอันตายหมู่เพิ่นกินเหล้าพี่น้องเพิ่นแพทย์ว่าเห็ดนี่มันกินได้เพราะมันเป็นเห็ดที่กินได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงสิกินเหล้าก็บ่มีพิษ
บ่มีพิษมีภัยดอก
มันมันบ่มีพิษมัน เราย่านหมู่เราเป็นหยังไงแม่พี่น้องจ๋าแพทย์ก็เอาให้กิน
ไอ้ที่จอยบ่รู้ขี่ม้าหยังดอกบ่รู้เรื่องหยังทางงูน่ะเก็บเห็ดเข้าปากยำควบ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 แล้วทางเล่นเน่น่ะห้องตายแล้วก็เลยว่าเธอน่ะบ่รู้ขี่ม้าหยังดอกเล่นเน่ก็เลยว่าจังซี่ล่ะหัวเด้บัดเทื่อนี้ ฉันน่ะบ่รู้เรื่องอีหลีเด้เพิ่นว่า อันแพทย์อันเขานี่เก่งคักเพิ่นว่าเก่งบ่เก่งแล้วซั่นกัน อันได้เป็นลูกศิษย์เขาแล้วว่าหัวเด้บัดเทื่อนี้
เธอเก่งคักเพิ่นว่าเธอนี่เก่งเนาะเธอหูจักหาเห็ดเพิ่นว่าเพิ่นเว้า
อืม ง่าย ย่องเอาอยู่หั่นแล้ว
อืมอันนี้ก็บ้าย่องแล้วบัดพี่น้อง <laughs>
<laughs> บายย่องติ
โอ้ยงามค่ะพี่จอยเอ้ย้
เอ ยพุ่นน่ะจ้ะตุดปูดตีดปีดอยู่
อืมอันพ่อแม่พี่น้องว่าอันว่าจะแม่นมักเสียงหัวอันอันน้องจอยค่ะมาหัวแล้วมาหัวให้เบิ่งเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
หัวแสบหัวนัวจ้ะ
ดอกน้อยๆก็จงไว้เนาะ
พุ่นน่ะเอ้ยหัวแสบหัวนัว
ดอกแล้วมันเก็บได้เก็บไปเลย
จ้ะ มีความสุขคักหลายจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
เห็ดจะมันงามค่ะพี่จอย
เฮ้ย งามโพดงามโพดเด้นะ
เห็ดแต่ละตอนี่ก็ไม่คือกันนะจ๊ะ
บ่คือจ้ะบ่คือ
บ่คือนะ
พุ่นน่ะ
อืม
อืม
พอเราภูมิใจแน่
จอยนี่บ่ได้ใส่ถุงมือจ้ะเพราะว่าจอยนี่สิรูปสิค้ำ
แพทย์กับบ่ใส่คือกัน
สิจอยสิเอาความจริง <laughs> เอาความจริงจ้ะจอยมักความจริง อืมพูดแล้วงามหลาย แม่น เบิ่งแหน่
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวสิพาไปเก็บเห็ดหูหนูต่อเด้อเห็ดนางรมต่อน้ำไหลเดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งอีก
อืมพูดนะจ้ะเก็บเอาเล่มเอาจ้า
เห็ดเห็ดอะไรก็เก็บเลยเก็บหมดเลยทุกเห็ดนะคะ
มื้อนี้เก็บดะจ้ะ
จ้ะเห็ดของฟรีจากธรรมชาติ
หมดแล้วไปคะ
เห็นอีกบ่เห็นอีกบ่ดอกนั่นนะเอ้าถ้าเห็นเออนั่นล่ะ
<laughs> มันมันตายใหญ่เพิ่นบ่ค่อยดีพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ว่าติไปจ้ะไปไป
พูดน่ะจอยเอาโซ่เห็ดหน้าตะกาจะมันงาม
เบิ่งจ้าเบิ่งเบิ่งเบิ่งโพดโพบักโม่บักแตงงามอีหลีพุ่นน่ะ
งามเนาะกำลังกินเลยแบบว่า
พุ่นน่ะเฮ้ย
เฮ้ย
สอนซ่อนสาดขั้นเขียวพ่อแม่พี่น้อง
ขั้นแขวไป
จอยนี่มีความสุขแล้วจะได้เก็บแล้ว
ไปลุยลุยลุย พอเห็ดหูหนูพี่น้อง ปีนเขาขึ้นมาเมื่อยคัก เอ้ยจอยกำลังหา หาทางปีนเขาขึ้นมา <laughs> นี่จ้ะ ให้เราไปเห็ดผัดขิง เห็ดหูหนู คุณนะคุณนะเห็นยังบ่ มันต้องเก็บนะ มันต้องปีนเขาขึ้นมาเก็บนะ งามหลาย นี่จ้ะ สวยงาม
เป็นเหงาอยู่พุ่น
นี่จ้ะเห็นปะ
เห็นพุ่น
เนี่ยขึ้นมาทำไม
โอ้ยคนละเศร้า
พี่จอยแล้วเศร้าพี่น้องแล้วว่าท่านที่ท่านใดจังใดจึงขึ้นไปหอดหุ่นแล้วว่าพุ่น
ทันทีเลยขึ้นไปฮอดพุ่นแล้วจักสิขึ้นไปจัง
แต่ก็เศร้าหาบหาบอยู่ได้พี่จอย
โอ้ยหาตลบแล้วเศร้าเบรก
มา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  ขึ้นมา พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพากันปีนเขาใส่ละพี่จอย
อยู่เทิงพี่ค่ะ
พุ่น ใส่ละคนพุ่น
กำลังใส่สมาธิในการลงเขาอยู่ค่ะพี่น้อง
พากันปีนเขาได้พี่น้องพุ่นอ่ะเบิ่งภูเขาสั้นน่ะนะเบิ่งแพทย์อยู่เนี่ยอุ้ย มัน
แรงพอดีนี่กิ่งลงเลยได้นี่จ้ะ
ไว้กิ่งลงเลยแล้ว บ่แม่นเรื่องง่ายๆเด้อพี่น้องเอ้ย มึงสิทายข้างไต่ให้เบิ่งเด้อพุ่นน่ะพี่จอยเฮ้ย พุ่นน่ะทางไต่พี่น้อง กลัวสิพ่อเฮ็ดแต่ละขอนคือสิแพทย์บอกนั่นแหละ แต่ว่าก็เต็มใจเฮ็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ความมันอะอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นเฮ็ดงามๆมีคลิปวิดีโอฟินๆให้พ่อแม่พี่น้องได้คลายเครียด คลายเหงาเด้อจ้ะเด้อไป เดี๋ยวพากิ่งลงเขาแล้วนะนะ อย่ากิ่งลงมาเด้อผู้ลังคนนะ
สิกิ่งลงไปอีเดียวพ่อแม่พี่น้องเลย โอ้ย
นี่ก็เห็ดหูหนูอีกแล้วจ้า นี่นี่พี่น้องจ้า มามาเก็บเห็ดหูหนู ลงมาจากเขาแล้วก็ มาเก็บเห็ดหูหนูกันต่อเลยเนาะ เห็ดหูหนูก็กำลังออกจ้ะกำลังงามๆเห็นบ่ เห็นน้ำแผดบ่ล่ะคุณนะ พูนมีแต่งามๆเด้อ ไอเอ๋ยจอยเราเก็บมาน้ำกลนมีอยู่อีกขอนหนึ่งจ้ะก็เก็บน้ำกันไปนี่ล่ะ กินน้ำกันคือเก่า <laughs> แพทกับพี่จอย เพราะว่ามีหยังกับแบ่งปันกันกินอยู่แล้วเนาะ เฮ็ดงานน้ำกันน่ะนะจ้ะมันเฮ็ดกับเขาวกับน้ำมันก็สู้กันกินได้ง่ายๆสำบาย บ่ได้ยากถ้าจังเอ่ยพ่อนกะ โดนๆได้กินน้ำกันเทื่อนึงเพราะว่าหันเราผ่านมาเอากะเก็บไว้ให้เราอยู่จ้ะทั้งเทื่อก็แซ่ส่งขอส่งแข็งไว้เนาะ แบ่งปันกันกิน มีหยังก็แบ่งปันกันกินถ้อยทีถ้อยอาศัยเนาะนี่ งามบ่พี่น้องจ้ะ พุ่นนะ ที่แพทย์ดิ เหลือไว้เที่ยวก่อนเห็นบ่ จำได้บ่ เก็บละไป มามานี่ย่างขึ้นมาพี่นะมันมีอยู่ย่างไปนี่เลาะไปนี่มันมีอยู่เห็นหูหนูน่ะ ว้ายพี่จอย มานี่มานี่ พี่น้องให้เรามาให้เรามาห่วงใส่คักๆเบิ่ง พี่น้อง เป็นเป็นตับตับอยู่นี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 ่เนี่ยเนี่ยป๊อดนี่ เป็นตับตับอยู่มาเบิ่ง
เฮ็ดหูหนูติ
เออเนี่ย <laughs> เต็มอยู่ เป็นตับตับเป็นตับตับ
บอกแกอู้เป็นตับเป็นตับอยู่มัน
ให้พี่จอยเราเก็บ
อือหือเห็นบ่ล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
เห็นบ่ยืดเก็บเอา
เห็นบ่คะ
น่ะมันจะมืดในจังน้อยเนาะอากาศมันมืดเมื่อกี้คือจังมีแดดอยู่
คุณนะจ๊ะ อือหือ
เออพี่จอยสูงกับแพทสิเก็บถึงอยู่ดอก
โอ้ยจักไปสูงกว่าไผบัดนี้
จากแล้วเอานี่เห็นหูหนูใส่กระตานี่
อือหือ
สองกระตากระตาหนึ่งใส่เห็ดนางรมกระตาหนึ่งใส่เห็ดหูหนู
เห็นบ่ล่ะจ้ะ โอ้ย
กินน้ำกันคือเก่าเหรอพี่น้องเอ้ย
น้ำกันนี่ละมาหาน้ำกันส่วนมาก MADAM HED ละเพิ่นเก็บให้กิน <laughs> โอ้ยจังเลยจังสอดถึงละแพท
เฮ็ดจังไดซอยเอาละ
ใส่ต่อย
เอาบ่เอาใหม่บ่
ใส่ต่อยเอาวะ
เอาใหม่บ่เดี๋ยวสิหาใหม่ให้ เอา
ปวดแล้ว ผู้เจ้าให้ เอาแม่จ้าพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวแพทสิเอากระตาห้องเด้ออืม นี่เออ
น่าสร้างว่าสิได้แย่เฮ็ดหูหนูไปกินแท้พ่อแม่พี่น้อง
ได้บ่ ไว้ นั่นลงกระตาซื้อแล้วจ้ะ นั่น
โอ้
บ่เป็นหยังเก็บเอา
เตี่ยหลายได้ต่อยบ่
มาเดี๋ยวข่อยสิกองเอาซะ
เตี่ยหลายได้ต่อยบ่เคยกินพ่อแม่พี่น้อง
Øresvampe og østerhæs. Ja, kender du øster? Ja, det her. Vil du have noget?
Nej, det er okay, I skal da have det.
<laughs>
Men der er mange. Hvor lækkert. Hvor er I?
จ้ะ
Ej, hvor fint.
Det, det er lige der. Op, vi har lige været der. Ja.
Ej, hvor lækkert.
Ja.
God jul.
<laughs> Tak i lige måde.
ถ้าอีลีโมย เจ้าก็อยากมานำจากสองสาว
เออ เพิ่นหูจักพร้อมเด้พี่น้องแค่สิแบ่งให้เพิ่นบ่เอาเนาะเพิ่นเกรงใจ
เก่งใจจ้ะเบิ่งเบิ่งคนนะจ้ะ ขึ้นสับลาบอยู่จ้าบ่ถึงพ่อแม่พี่น้อง
ข่อยว่าแม่นข่อยสูงกว่าเจ้านะเอ้ยข่อยว่าแม่นเจ้าสูงกว่าข่อย
บ่ค่ะ
ข่อยสิเว้าเพิ่นว่าจะได้จังว่าข่อยว่าสวยสูง
จะสูงเท่าไหร่คะ
เว้ากลับกันข่อยสูงแค่ร้อยห้าสิบสี่นึง
โอ้ยข่อยสูงเกินเจ้าขีดเดียวนึง
นั่นเห็นบ่ เอาเอาซ้ำนี่ละนี่
พ่อแม่พี่น้อง
จอย ซ้ำนี่เจ้าก็ได้แซ่บนะ
บ่ทันได้เห็นอยู่อ้าวกล้องกล้องกล้อง
เห็นบ่ นี่
จ้ะคุณนะจ้ะ
ไป ไปหาต่อนั่นน่ะไปผ่านไปหันนั่นน่ะหลาย
อืมคุณนะ คุณนะจ้ะเฮ็ดหูหนูในตะกร้าอยู่เลย
จักหลายบ่หลายเราค่อยว่าหลายไปก่อน
เออหลายหลายแล้วจ้ะหลายแล้วปวดแล้วจ้ะ
จักหลายบ่หลายหลายไปก่อนข่อยว่าไปพ่อแม่พี่น้อง
หลายไปก่อนแล้วเนาะไปต่อจ้ะ
มองเนี่ยปีกายเนี่ยเป็นตับตับอยู่แพทย์บอกพี่จอย
แล้วบ่ยาวคือจะ
ปีนี้เราก็เป็นตับตับอยู่แต่ว่าเราพันไงนี่นี่นี่ นี่ มาพิจารณาจะละซ่อมดูพี่จอย มันพันใหญ่แหม เนี่ยนี่นี่ห้อยปีที่แล้วห้อยแพทย์เก็บมันเป็นตับตับอยู่
เสียหลายก็ได้ต่อยบักเขือกินบ่แม่พี่น้องอู้ยเบิ่งแน่เดี๋ยวเบิ่ง
ได้ปะ
เบิ่งใจ
เอ้อ หายก็น้องบอล
คักเลย
น้องบอลแล้วก็ต่อยข้ามกิ่งใหม่
สูงคักเลย
นี่เดี๋ยวให้พี่จอยแล้วมาพิจารณาแต่ละซ่อมเราสิเก็บหรือบ่เก็บเรื่องของเรา เนี่ย
แต่ละซ้อ
เจ้ามาเบิ่งเอาเด้อเจ้าสิเก็บหรือบ่เก็บ
โอ้ยขอหาไม้แง่จักบาทนะ
อ๋อแง่เอาแล้วก็มาเบิ่งหม่องนี่มันเป็นตับๆอยู่แต่มันหน่อยโพดไหม เนี่ย มันหน่อยโพดเนาะพี่น้องเนาะ เราจงไว้แล้วไงเขาก็มาเก็บคือเก่า นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเบิงเบิงเบิง นี่ กำลังแบบอุ้ยหูจะแม่นใหญ่ให้ก็หูสร้าง เบิงเบิงพี่น้องนี่ไหมหูนี่จะแม่นหูใหญ่ <laughs> ให้พี่จอยให้พี่จอยแล้วมาห่วงใส่ หูใหญ่ค่ะคุณน่ะคุณน่ะบานเปิงเคิงเปิงเคิงขึ้นไปคุณน่ะแมนเบิดเลยจ้ะนี่ แต่ว่าบ่ค่อยดกซ้ำปีที่แล้วเนาะนี่ นี่แมนเบิดเลยจ้ะนี่นี่นี่ ใช่หมดเลย ให้พี่จอยแล้วมาเบิง บ่ได้มีแค่นี้นะพุ่นอีกต่อหนึ่ง เอ้ย ให้เรามาเก็บเก็บน้ำกันนี่แหละแต่ส่วนมากก็ให้เราเก็บเพราะว่าเราบ่ค่อยได้เก็บนะนะ อืมเราบ่ค่อยได้เก็บคือเฮาแพทย์น่ะเก็บแบบ <laughs> นี่พี่น้องจ๋าเบิงเบิงเบิง อุ้ย นี่อันนี้เก็บซะ อย่าให้เราเก็บต่อนั่นเนาะแพทย์ก็ขั้นมือได้พี่น้องจ๋า ขั้นมือ <laughs> เอามาเด้อขอยเก็บนี่จากเด้อ จอย เอา <laughs> เกือบพูดติดขี้ดิน <laughs> งามค่ะ เห็ดนางรมสวยๆเอ้ยเห็ดนางรมมาสั่น อุ้ยแพทคือเป็นค่ะแต่พี่น้องเก็บเห็ดหูหนูกับว่าเห็ดนางรม พี่จอยต้อยเห็ดหูหนูกับว่าต้อยเห็ดนางรมมาสั่น แต่อยากหัวเบาพิษเบาถึกเนาะ เป็นเรื่องธรรมดาของมาดามนะจ๊ะที่เว้าผิดเว้าถึกเนี่ยถ้าเว้าถือทั้งเบิดว่าแม่นมาดามเด้อจ้ะเด้อ แฟนคลับรู้ดีจ้ะ แฟนคลับสิติดตามแพทมาตลอดก็จะรู้ดีเนาะ ถ้าเว้าถือก็สิบ่แม่น MADAM HED ถ้าเว้าถือทั้งเบิด <laughs> เราเขตเราแซ่แข็งเด้อจ้ะนี่เห็ดแซ่แข็ง อะไร เจ้าเจ้าเก็บแล้วบ่ เอาเก็บแล้วก็เก็บจ้ะบ่เป็นหยังเก็บมาเลย พี่มาเอาต่อพี่พี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ อืมเล่มเอาโลด อากาศติดลบมันเป็นน้ำแข็งเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วหากันละลายนี่ นี่ <laughs> เก็บเห็ดแช่แข็งมาเร็วพี่จอย เข้ามานี่ละเข้ามาเข้ามา มามามา ดอกมีแต่หูใหญ่ๆว้ายแล้วแข็ง เห็นปะ โอ้ยนั่นน่ะเก็บเอาตอนน่ะคอยเก็บตอนนี้แล้ว ตอนนานน่ะเห็นปะ นั่นน่ะ บ้านเพอเวอร์เพเวอยู่นั่นเน่าแล้วก็มี
เฮ้ย
นั่นน่ะนะ
โอ้
ใส่ให้ใส่อยู่นะ
โอ้
ใส่แล้ววะ
มีคนหลายก็ยังวะ อัน
มันแข็งอันมันมันเห็ดถือไอ้
อันนั้นอันมันเย็น
อะ อืมมันเย็น
ใส่ใส่พนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ เละพี่น้องจ๋าโอ้ยเราเละบ่
ที่ไปหาเห็ดที่บ่เห็นเห็ดที่บ่แม่นว่าเห็ดบ่มีเด้อจ้าเด้อตาบ่ดี
ตาเราบ่เห็นเห็ด
บ่เห็นเห็ดอีหลีจ้ะคนยังคนตาบ่ดีนะ
อืมตาเราเนี่ยบ่เห็นเห็ดอันนี้มันเละแล้วเนี่ยเละบ่เดี๋ยว
โอ้ยเบิ่งนั่นจ้ะเห็นบ่นี่
ให้พี่จอยเราไปพิจารณาเอาเอง
มาจ้ะยืนออกมาโอ้มันเย็น เป็นน้ำแข็งบ่เห็นบ่จ้ะพุ่น จับจุดดอกเห็นแล้วเป็นน้ำแข็ง
เนาะ
นี่ขนาด
ถ้าบ่ใส่ถุงมือเดี๋ยวใส่ถุงมือบ่น่ะ
บ่ค่ะ
คือบ่ใส่ถุงมือคะ
ย่านบ่ได้ระบบสัมผัสจะปาดดอกบานเพราะเวอเพราะว่า
อ๋ออ๋อ ดอกใหญ่ๆข่อยจังว่าให้พี่จอยแล้วมา
โคตรแล้วโคตรโคตรแล้ว
ลูบมาค้ำเอาเนี่ยข่อยว่า ผู้ <laughs> มื้อนี้มีหมู่เว้าพี่น้องมาผู้เดียวก็สิเว้าค่อยๆมากับลูกก็อีก feel หนึ่งได้แต่ว่ามากับหมู่นี่ถึงไหนถึงกันนะ
แต่อีกได้อีก feel หนึ่งมันวะ
ได้อีก feel หนึ่งถ้ามากับหมู่นั่น
ถ้ามากับหมู่นี่ก็ต้องได้อีก feel หนึ่ง feel จัดคักจัดเต็ม
feel จัดหนักจัดเต็ม feel ลุย
feel ลุย feel บ่บ่กันพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
ลุย ลุยสถานเดียว
อุ้ยงามงามงามคักคัก
งามงาม
ขนาด
ให้พี่น้องเบิ่งปลาน้ำเด้อจ้ะเด้อนี่ เห็นบ่จ้ะนี่ มื้อนี้พาคุณเอ็นจอยเลาะป่า
นอนนอนรับนอนแสบนอนนัวแล้วจะปาดดอกกันนี่บานบักเนี่ย
โทรศัพท์แพทตายเอาขึ้นแล้ว
อ้าว มาสร้างว่าเอาโอ้
โทอันพี่จอยแล้วอยากโซ่อันน้ำแข็งก่อเหตุผลโทรศัพท์แพทตายเปิดบ่ขึ้นจักเทื่อบ่ได้เบิ่งซ้ำเงือดหลายอืม
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดอกไม้ให้บ่อยเบิ่ง
อืม ผู้บ่าวปั่นจักรยานผมได้พี่จอยพูน
ไหน อ้ายถ่าเขาแน่อือหือ
<laughs> แพทเก็บแพทเก็บอันเฮ็ดหูหนูที่พี่จอยแล้วเก็บใส่กระตาทายใส่กระตาเดียว
สกาดู
อืมเก็บทายใส่
หูสอง
<laughs> เฮ็ด
เอิ้นไปเอิ้นมามันดอกไง
มันดอกไง
อันนี้หน่อยนี่ก็เอิ้นเห็ดหูหนูนะจ๊ะเนาะ
เฮ้ยอันซ้อนเนาะนี่
แต่ว่าอันนี้นี่ก็เอิ้นเห็ดหูช้างเห็ดหูช้าง
เบิ่งนี่ หลายหูสางคักๆแล้วนี่ใหญ่ปานนี้อันนี้น้ำแข็ง
งามคักเนาะ
อืม โหดโพ
พี่พี่ พี่พี่นะจ๊ะพี่
อันนี้เราบ่เห็นพี่น้องเราบ่เห็นบ่
ว่าได้ไปเห็นอยู่
เห็นอยู่ นึกว่าบ่เห็น
ยังว่าเห็ดเห็ดหูช้างได้ยัง
ทางพูนทางในในพุ่นอีกดอกนึงเด้อเดี๋ยวสิยืนให้
อืม นะจ๊ะ อันนี้หน่อยนี่คือเอิ้นเห็ดหูหนู
นี่ อืมเห็ดหูหนู
อันนี้ใหญ่น่ะคือเห็ดหูช้าง
ใหญ่ๆเห็ดหูสร้างผีทั้งผีน้ำนี่
อู้เดี๋ยวหลายแล้ว
ได้หลายแล้วเนาะ
คักคักคัก
พอเก็บมาแล้วพอเก็บนี่มาเอาสองดอก
ใส่ เล่มเอาตีกันหน้าค่ะเบอร์เล่มก็คือนอนบ่หลับ
เอาเล่มเอา เอาเล่มเล่ม
มักมักเล่มเลยนะ
ให้เราเล่มคักๆ
เนี่ย เอาไปกิ้วคักลายมัน นี่หน่อยนี่เนี่ยเราก็สิเล่มเอา จะมาทีหลังข่อยจะไว้น้ำกลนข่อยดอกข่อยเล่มหมดแล้ว
ข่อยกับสิพาไปหาเอาหมองใหม่ ส่วนมากมันบ่ค่อยได้กลับมาเลยพี่จอย
บัวแล้ว
มันไปหนาไปเรื่อยเด้อสิบอกไว้ก่อนนะ
แมน
ข่อยนั่นไปหนาไปเรื่อยปะไปลุยกันต่อ
จ้ะไปไปไปพุ่น